เจอกันสิบแปดครับสิบแปดไปไหนสุโขทัยอะ
สุโขทัย
สุโขทัย ไม่เข้าใจว่าทำไม TikTok ต้องปิดไลฟ์ทำเลสิกตาไม่ได้เลยคะ เอ่อ ยังไม่ได้ปรึกษาหมอครับ อ๋อขอบคุณคนกดใจด้วยนะครับว่าแปดร้อยแล้วขอบคุณนะครับ มาบุรีรัมย์บ้างไหมครับบุรีบุรีบุรีรัมย์ อย่างอย่างนะฮะวิธีขอวิธีเปล่งเสียงเพราะๆหน่อยครับพี่ วิธีเปล่งเสียงเพราะ
หายใจ
หายใจเข้าหายใจออกหมายถึงก็ร้องปกติร้องธรรมชาติ ใช้เสียงตัวเอง มันไม่ได้มีใครพอไม่พอหรอกมีแต่เสียงตัวเองนั่นแหละเราชอบถ้าเราชอบเสียงตัวเองก็คือจบ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย สวัสดีนะฮะสวัสดีสี่สิบหกท่าน